ทำไม ผู้ชายไทยถึงกลัวเมียกันจังเลยครับ ผมว่าเรื่องผู้ชายกลัวเมียเป็นแค่เรื่องที่เราเอามาแซวเอามาล้อเล่นขำๆกันกับเพื่อนๆมากกว่าครับชีวิตคู่ถ้าต้องมาเกรงกลัวกันหรือข่มกันเราจะมีความสุขได้ไงใช่ไหมครับสำหรับผมเรื่องกลัวเมียมันคือมุกตลกขำๆมากกว่า แป๊บหนึ่งนะครับเมียหันมองมาแล้วเดี๋ยวผมซักผ้าเสร็จแล้วจะมาพิมพ์ต่อนะครับ ไร้สาระครับสมัยนี้มันยุคเท่าเทียมกันมากกลัวมงกลัวเมียมันใช่เรื่องไหมครับคนเราให้เกียรติซึ่งกันและกันดีที่สุดครับแค่นี้นะครับเมียใช้ล้างจาน สำหรับผมเมียก็แค่คนใช้ครับเพราะหลังจากนั้นผมเป็นคนทำ เรียกว่าเกรงใจดีกว่าครับผู้หญิงเขามีระบบวิธีการคิดได้ซับซ้อนกว่าเราการประมวลผลลัพธ์ย่อมจะดีกว่าฉะนั้นให้เมียปกครองเราเถอะ ผมคนหนึ่งล่ะไม่มานั่งกลัวหรอกครับเสียเวลากวาดบ้านถูบ้านพอแค่นี้ก่อนนะครับเครื่องซักผ้าดังแล้วเดี๋ยวไปตากผ้าก่อน ดีใจจังเลยที่เกิดมาไม่เคยก้มหัวให้เมียมีแต่คลานเข่าตลอด ขอตอบแบบไม่ฮานะครับไม่มีชายไทยคนไหนกลัวเมียหรอกแค่ยอมให้มันจบจบไปสุดท้ายก็จะมีเรื่องใหม่ๆมาให้ยอมอีก ไม่เคยกลัวครับถ้าเราทำหน้าที่ของเราให้เรียบร้อยซักผ้ารีดผ้ากวาดบ้านถูบ้านล้างจานให้อาหารแมว อย่าเหมารวมครับแต่งงานกันมา4 ปีแล้วครับไม่เคยกลัวครับห้ามถูกใจนะครับเดี๋ยวเมียจะเห็น กลัวทำไมเมีย มีมือมีตีนเหมือนกัน มือหนึ่งไหว้ อีกมือหนึ่งห้าม อีกสองตีน ก็วิ่งหนีมัน ปล่อยให้เรื่องกลัวเมีย เป็นเรื่องของเด็กๆครับทุกคน กลัวมง กลัวเมียอะไรครับ ไร้สาระครับ อยากจะบอกว่า ตอนที่เมียใช้ซักผ้า ผมนี่ตะโกนสวนกลับไปก่อนที่เมียจะพูดจบประโยคด้วยซ้ำว่า แฟบ อยู่ไหน แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเล่าต่อ ขอตัวไปซักผ้าก่อน ไม่เคยกลัว ถ้าทะเลาะกันที ผมจะเอารองเท้าผ้าใบชุบน้ำ แล้วเตะจนแห้ง ปลอ รองเท้าเมียน่ะ ซักให้มัน ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่พลังเสียง หรือกำลัง แต่มันคือความเงียบ เมื่อไรที่เงียบผิดปกติ แปลว่า พายุใหญ่กำลังจะมา มีสองประเภท 1. รักเมีย 10% 2. รักชีวิต 90% เคยสู้แล้ว หัวแตก ปากเจอ ต้องนอนกับหมาข้างนอกบ้าน จากนั้นก็ไม่เคยคิดที่จะสู้อีกเลย เขาไม่ได้กลัวหรอกค่ะ เขาแค่ทำเป็นตัวอย่างให้ลูกดู ว่าดูดนมแม่แล้ว ต้องทดแทนบุญคุณค่ะ ก็มาดิครับ เมียก็เมียเถอะ กูจะกระโดดกราบแทบตักงามๆเลย ศอกมีไว้สับครับ ไม่ใช่มีไว้คลานเหมือนแมว มือก็ไม่ได้มีไว้แค่พนมนะ ขยี้ไปดิ ซักผ้า เพราะพรบเมียมีผลบังคับใช้โดยเคร่งครัด ซึ่งมีอยู่เพียง2มาตราครับ มาตรา1เมียกระทำใดๆ ย่อมถูกเสมอ มาตรา2กรณีเมียกระทำผิด ให้นำมาตรา1มาบังคับใช้ กลัวที่ไหนกัน เกรงใจมากกว่า เชื่อดิ เมียผมบอกมา ไม่ได้กลัวเมียครับ ส่วนใหญ่ กลัวตาย โบราณว่าไว้ ไม่กลัวเมีย จะเสียประเพณี ไม่เคยกลัวเลยครับ เมียไม่ใช่แม่ ขนาดแม่ ผมยังไม่กลัวเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เมียเรียกครับ